สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมสปีดทีวีนะผมวันนี้ก็เราก็จะมาเล่น Minecraft เอ้ยไม่ใช่ไปเล่น Minecraft Story Mode ไม่ใช่ เรามาเล่น Pokemon X นะครับผม อ่าผมปรับให้เป็นเวลาตีสามนะครับผมจะได้เล่นเหมือนเล่นตอนมืดๆนะฮะ ความจริงนี่ก็เย็นๆอยู่นะแต่ผมปรับให้มันเป็น ตีสามฮะ อ่ะเราจะเลือกภาษาอะไรดี จะมี Japan ครับ ครับไม่สิ Japan แล้วก็ ฝรั่งเศสสเปนอังกฤษนะภาษาอื่นไม่ค่อยรู้ฮะ แล้วก็ set language นะอ๋อ set language มันอันเดิม ผมว่าเกิด Nintendo นี่มาย้ายมาอยู่ที่ไทยผมจะได้เล่นเกมภาษาไทยเลย อืม มาเราเริ่มกันเลย เพลงนี้คุ้นเคยกันดีโปเกมอนอีกเนี่ย อืมโปเกมอน สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่โลกโปเกมอน ฉันคือศาสตราจารย์พาตันแห่งคาร์ลสลีเจียน ฉันคือ professional นะ อืม นี่คือ โปเกมอนที่บนน้ำบกอากาศ แล้วก็ มีแต่ความน่ารักทั้งนั้นและมีแต่ความสวยงามและมีความเก่งกาจที่แล้วแต่กันไป แม้แต่เธอจะเลือกสร้างสร้างตัวละครแบบไหนล่ะ อืม ผู้ชายฮะแล้วก็ เราก็จะเลือกนี่ฮะหล่อดี ชื่ออะไรชื่อผมนี่แหละ อ้าวผมยังไม่ได้ตั้งแต่เริ่มมานี่ผมยังไม่ได้บอกชื่อเล่นนะฮะชื่อเล่นคือเอเทนนะผม บอกแต่ชื่อรายการชื่อ channel อย่างเดียวเลย เธอชื่อเอเทนใช่ไหม อืม เราประจนภัยนะ adventure นะ แล้วพวกเธอจะได้พบกับโปเกมอนหลากหลาย เราไปเลย ระวังฮะไอ้นกบ้านี่เดี๋ยวมันจะมาจิกเราฮะ มันจะพาฟัง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอเทนจะไปจิกหน่อยจิกจิกไว้ตื่น เฮ้ยอะไรตอนนี้อีกเนี่ยจะมาจิกเนาะ ไม่จะจิก นี่แน่โอ้ยเจ็บจังเลยนี่นี่ อืม โอ้ย เอ๊ะตัวผู้ชายมันเห็นตัวผู้ชายไม่เห็นมีสามเดสถือเลย ตัวผู้หญิงนี่มีสามเดสถือ เนี่ยอืม เห็นชัดกันไหมเนี่ยอ่ะชัด มีเสียงรบกวนนิดหน่อยฮะน้องมันดู จี ที เอ วี ฮะ น้องนี่ดู จี ที เอ วี แบบมันๆอยู่ฮะก็พักฮะมาก โอ้ย เราไปกันดีกว่า อันนี้ฮะ ตอนนี้เขาจะมี ตอนนี้เขาจะเห็นเราแล้วบอกว่า Morning Eden เราจะมาบอกทำไมเนี่ยมันก็เช้าแล้วมันตีสี่แล้ว ตีสามแล้วจะบอก morning ได้ไง morning มันต้องตอน ตอนเช้าตอนนี้มันเที่ยงคืนตอนนี้ตีสามโอ้ย เฮ้ยไปดีกว่า ไปดีกว่านะ มาเซเลน่า เราชื่อว่าเอเทนะเราจะได้เจอ พบกับเขา อีที่นั่นแล้วอยู่เวลเลียนชาน ฉันชื่อเซเลน่า ส่วนฉันชาน่า แจ็คอยู่ professional ฉันเป็นพวกโปเกมอนแบบเก่งๆ professional ฉลาดฉลาด Let's go เปิดเลย เฮ้ยขอพัก ก่อนละ วิ่งตามไป เยอะแบบแบบแบบขี่นี่เล่นก่อน อ้าว มันหลับ โอ้ย เฮ้เทน แมวโอ้ยเฮีย มาถึงเขาอยู่ที่นั่นนะครับผมตอนนี้ มากันเลยเออเออ ทำอะไรหนูเธอทำอะไรมองดูหัวอยู่แล้ว เป็นไฟลอยเหรอ เป็นไฟลอยฉันไม่ได้เป็นไฟลอยซะหน่อย เธอนี่ดูหาจริงนะไฟลอย เซเลน่าฉันจะเรียกนายจากเอเทนว่าอะไรดีอะ เออ นั่นดิเขาจะเรียกให้ชาน่าเรียกว่าอะไร จะจะเรียกว่ามีตัวเลือกสามตัวให้ เอ้ยชื่อนี้ไม่เอา เราจะตั้งเอง เขาเรียกว่าเราเอเทนแอนด์ป๊อปนะฮะผม ว่าเรามันป๊อป เฮ้ยเดี๋ยว เออ แอด ป๊อป นี่ฮะเต็มละ อันนี้ใส่คำพูดของเราลงไปนะผม ใช่ เอ เอ เอ็น Pop โอเค เอ เอ็น Pop Fest Festly Festly อะไรไม่รู้ เออ แล้วเธอเป็นโปเกมอนเออมาเลือกโปเกมอนตัวแรกกันเหรอ ใช่ค่ะ ใช่ครับ ใช่ค่ะ อ๋อนี่เธอ มีสามตัวนี้ให้เลือก อืมผมตัวไหนดีเนี่ย ผมเลือกตัวนี้ดีกว่า น่ารักเยอะเลย ฟอกโก เราจะตั้งชื่ออะไรอ่ะ ผมตั้งชื่อว่าเลิฟนะผม เลิฟ ชื่อน่ารัก อืม แต่ชื่อไม่ค่อยเข้ากับตัวเลยฮะ ตัวมันนี่นี่ ตัวมันเป็นผู้ชายตัวผู้ ผมอยากได้ตัวเมีย เอา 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 โอ วี อี เลิฟ เอ้ย ชื่อว่าเลิฟเหรอ งั้นฉันฮาริมาลอน อืมส่วนฉันก็ได้ โอ้ ไม่ดีเนาะ มาพวกเธอโปเกเด็ก เอาไว้ตรวจว่า เทรนเนอร์กับทุกคนต้องได้โปเกเด็กทุกคนนะ เอาไว้ตรวจหาเผื่อเจอโปเกมอนใหม่ๆ ถ้าเกิดเจอโปเกมอนที่ไม่เคยเห็น แล้วสแกนดูไม่มีอยู่ในประวัติ เพราะว่าโปเกมอนชนิดนั้นเป็นชนิดใหม่นะทุกคน เข้าใจไหม ใช้ไปก่อนละ ไปนะ นี่โปเกเด็กของทุกคนเนี่ยมีหมดเลย กลับบ้านกลับบ้านไปหาแม่ เฮ้ไอเทนเงินป๊อปอะไรหรอ อ๋ออัดได้กี่นาทีละแปดนาที ตอนนี้เราจะท้านายแบทเทิล นี่ไปเลย น้อย ไปเลยเลิฟ น้อยอย่าคิดว่าจะแพ้อย่าคิดว่าจะชนะนะชาเนอร์ เอมเบอร์ เอมเบอร์เลิฟ อ้าว พาฮาริมาเรากับฟอก เลิฟก่อน โอ๊ยเจ็บจังเจ็บจัง ฮาริมาลอนบอกนี่ เธอเป็นตุ๊ดเหรอ ไม่ใช่ตุ๊ดหน่อยเป็นผู้ชาย ทำไมฮาริมาลอนมันเป็นตัวเมีย ว้า โอ้ยร้อนจังเลยขี้โกงนี่เลิฟ ฉันไม่ได้ขี้โกงซะหน่อยเธอนั่นแหละน่าเสียเปรียบ